ก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม พบกับเช้าวันอังคาร ตอนนี้เวลาก็ 9:51 นะครับ ตอนนี้ก็ กำลังจะไปที่สน.นะครับผม ก็ จะ <laughs> ทุกคนเห็นอะไรไหมครับผม ป้ายทะเบียนไม่มี คือป้ายทะเบียนไม่รู้ตกหายตอนไหนนะผมก็เลยจะไปแจ้งความเนาะรอยแบบมันขูดเยอะเลยนะครับผมก็โยกดูนะเมื่อเช้าก็ไม่เป็นไรเนาะ เนี่ย คือตรงพรบนี่ยังอยู่เลยนะแต่ว่าป้ายทะเบียนหายนะครับผม เดี๋ยว เราจะ ไปที่สน.กันนะครับ หาเรื่องให้แต่เช้าเลยว่าจะนอนหน่อยนะผม หาเรื่องให้แต่เช้าเลย ที่จริงผมรู้นานแล้วแหละแต่ว่ารอให้สน.เปิด นะโอเค เดี๋ยวเราไปที่สน.กันนะครับ ก็คือ ไม่รู้ว่ามันหายได้ยังไงนะ คืออันนี้คือเราจะไปแจ้งความนะครับก็คือจะไปแจ้งความไว้นะครับเผื่อ คนที่เก็บเอาป้ายทะเบียนเราไปได้เอามาคืนหรือ คนที่เก็บป้ายทะเบียนเราเอาไปแล้วไปทำ แบบ ไม่ดีกับ เอาป้ายทะเบียนเราไปสวมใส่อะไรประมาณนี้นะเดี๋ยวเราก็คือจะไปแจ้งความก่อนนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆในกลุ่ม Aerox Thailand ด้วยนะครับผมก็ถ้าใครสนใจก็สามารถเข้าไปได้นะถามปัญหาหรือมีปัญหาอะไรนะหรือ หาของตรงของแต่งอะไรประมาณนี้ได้อยู่นะ เดี๋ยวเราจะไปที่สน.กันนะครับก็ไม่ไกลมากนะผม ใช้เวลาหน่อยเนาะ อะไรครับเนี่ย หาเรื่องให้แต่เช้าเลย ถ้าไม่จำเป็นไม่อยาก ไปโรงพักเลยนะ <laughs> ไม่อยากไปสน.เลยนะเอาตรงๆ ถ้าไม่จำเป็นนะแต่นี่คือจำเป็นมากๆเลยนะครับผม คืออย่างน้อยคือเราแจ้งไว้ก็ดีไปอย่างหนึ่งเนาะ ก็เซ็งๆนิดนึงนะครับผมก็เพิ่งได้ไปป้ายทะเบียนวันที่ เท่าไหร่วะ ง่ายๆคือ ยังใส่ไม่ถึงอาทิตย์เลยนะครับผมป้ายทะเบียนใจเย็นป้าใจเย็นผมขี่มาอยู่ใจเย็นป้า สอยรถผมอีกแล้วล่ะ ผมไม่ปวดหัวเลยนะ ครับผมก็ เออ หลุมเยอะเกิน ใกล้จะถึงแล้ว จอดไหนได้ จอดไหนได้วะ จอดไหนได้อันนี้ได้ปะ ได้ป่าวะ <laughs> ไปนี่ก่อน โอเค ก็ถึงโรงพักเป็นที่เรียบร้อยไม่อยากมาเลยนะ <laughs> แต่ต้องมา ต้องมาต้องมานะครับเดี๋ยว เราถ่ายรูปไปก่อน เดี๋ยวเราถ่ายรูปไว้ก่อนไว้เป็นหลักฐานว่า คือ ปัญหาคือเราก็ไม่ได้ถ่าย ตอนที่ว่าถ่ายป้ายทะเบียนด้วยสิ เนาะ โอเคเดี๋ยวเราถ่ายรูปก่อนเนาะ ตอนนี้คือ รถตอนนี้มีป้ายทะเบียน นะครับ โอเคเดี๋ยวเราขึ้นโรงพักไปน่าจะถ่ายวิดีโอไม่ได้ เดี๋ยวค่อยมาสรุป ตอนนั่นดีกว่านะโอเคครับ ขออนุญาตครับ มาแจ้งความครับ
เรื่องอะไรครับ
ป้ายทะเบียนหายครับผม
ป้ายทะเบียนหายรถมอไซค์
รถมอเตอร์ไซค์ก็ยังอยู่
รถไหลไป
รถมอเตอร์ไซค์ครับรถมอเตอร์ไซค์ใช่ครับ
มอไซค์ใช่ไหม รถมอไซค์ก็คือป้ายทะเบียนมอไซค์หายป้ายขาวป้ายเหลือง
ใช่ครับ ป้ายขาวครับ
ป้ายขาวทำใหม่ได้เลยไม่ต้องแจ้งครับ
ไม่ต้องแจ้งใช่ไหมครับ
ไปขนส่งทำใหม่ได้เลย ของตัวเองใช่ไหม
ใช่ครับ
ทำใหม่ได้ถ้าของคนอื่นก็ต้องให้เขาไปนะ
ครับผมครับผมครับ โอเคครับผมก็ตามที่ทุกคนได้ยินนะครับผมก็ตอบตะกุตะกะนะครับผมก็ครั้งแรกที่ขึ้นโรงพัก นะผมก็หาที่ คือไม่เคยขึ้นโรงพักเลยนะครับผมตั้งแต่ เล็กยันอันเบลเลอร์นะครับผมเอ๊ะแต่โต <laughs> ก็ไม่เคยขึ้นโรงพักเลยนะครับผมก็ครั้งแรกนะครับผม เนี่ยเห็นผมเป็นอย่างนี้ผมก็เป็นคนดีอยู่นะครับผมเห็นผมหน้าตาโหดเหี้ยมอำมหิตแบบนี้ <laughs> อะไรครับเนี่ย <laughs> นะผมก็ตามที่ร้อยเวรเขาบอกมานะครับผมว่า ถ้าเป็นรถตัวเองและป้ายขาว ไม่ต้องแจ้งนะครับผมไปทำได้ที่ ไปทำได้ที่ ขนส่งเลยนะครับผม ก็ ทำที่ขนส่งได้เลยนะครับผมก็โอเคก็เป็นเกร็ดความรู้อย่างหนึ่งเนาะ ก็จะได้ไม่น่าแตกเหมือนอย่างนี้ <laughs> นะครับผมก็ถือว่าเป็นเกร็ดความรู้นะครับผม ตอนนี้ก็เข้ามาหาหมามีนะจ๊ะ เดี๋ยวคุยกับหมามีก่อนอุตส่าห์เตรียมเอกสารเต็มกระเป๋าอะ โอเคเดี๋ยวคุยกับหมามีก่อนนะครับ ตอนนี้ก็กำลังจะกลับนะครับผม ไปละ ไปแล้วพ่อสวัสดีครับ ก็ตามนั้นนะผม เขาอยาก ร้อนตูด อากาศประเทศไทย
วิ่งแม่โอ้ย เออ
กินข้าวยังอะ
กินแล้วไปอยู่บ้านหลังไม่ละ
โดต่างโรงพยาบาลเนาะ กาวห้องถูกว่าเหรอ ห้องว่างว่าว่างห้องพี่แต้เหรอ2,000ว่า
โอ้ดีนะ ซึ่งของกินก็หาง่ายกันตรงเนี้ย มีว่างอยู่
พี่แต้ครับแล้ว
มีว่างมากนะ
ยังไม่แน่ใจดี
ลาว่า
ว่าอีต้าไม่พีเออยู่พีเอวะ เดี๋ยวห้าทีว่าทีห้าทีห้องไม่สู้ไม่ไหวเดือนห้าพันหกพัน
มันเหนื่อยเหมือนกัน ไอ้นั่น ไอ้ นาว่าเดี๋ยวตามมาอยู่เตะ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 อยู่ใน
สามารถเล่วันนั้นพอเราไว้ว่าไอ้เตเต้กินตึ้งจังโดดมาห้อมแก้มเราทีนึงพอเราของเห็นนายให้เลยไม่รู้ไปไหน
ไม่ดู
พอเราว่าเตเต้เล่นกันเนี่ย ให้ไม่รู้ไปไหน
ไม่ดู
ตักไปตามวันนั้นวะปีแต่ตามไปตักไปตามวะ กองเล่นนะว่าอยู่ในว่าอยู่ในห้องนั่นแหละ ก็ มาเอาให้วันนั้น
นี่การเดินขึ้นไปหาใช่ไหม
<laughs> ชั้นสี่เนาะห้องโดยชั้นสองเอง ห้อง2,000ว่าถ้ารวมค่าน้ำกับไฟก็ไม่เกิน3,000อันนี้กองหน่วยห้องอยู่นี่3,000ว่านะ3,000ค่าน้ำกับไฟ3,500ไปแล้วไหมครับครับ ก็คุยกับแม่เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ตอนนี้ก็กำลัง กลับห้อง เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวเราจะไป ขนส่งกัน นะ ไม่รู้จะนานหรือเปล่านะ ผมกลัวนานเนาะเพราะผมทำงานบ่อยอะ <laughs> แต่มันจำเป็นต้องไปนะจ๊ะทุกคน เสียงท่อก็ แสบหำอยู่นะ <laughs> แสบดาก <laughs> เอาจะไปไหนบ่าวไปไหน ก็ไม่ไกลเท่าไหร่เนาะทำที่คนดูในคลิปนะครับผม แป๊บเดียว โอ้ ไม่รับอะ แฟนโทรมา โอ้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  เกือบแล้วไหมล่ะพี่ ออกมาอย่างนี้เลยเหรอ โอเคเข้าซอยที่พักแล้วเนาะ ก็ซอยก็เอาแคบๆนิดหนึ่งนะครับผมถ้าสวนกันมาสองเลนคือตายเลยนะตายเลยนะจ๊ะ เห็นปะ เอาแล้วเอาคุณแล้ว <laughs> ตอนนี้เข้าซอยห้องเป็นที่เรียบร้อย ครับผม